สตรีทฟู้ดเนี่ยไม่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ โดยเฉพาะ จังหวัดใหญ่ ๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของสตรีทฟู้ดซึ่งเป็นอาหารมีทั้งเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ซึ่งมีหลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นอาหารต่างๆนะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับการที่จะสู่สากลได้ต้องได้มาตรฐานนะครับในเรื่องของสุขาภิบาลนะโดยกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเนี่ยก็เลยมีมาตรฐานขึ้นมานะครับที่เราเรียกว่ามาตรฐานแซนอันนี้นะครับนะเป็นมาตรฐานที่เราจะก้าวเข้าสู่สากลนะครับเพราะว่าแซนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสุขาภิบาลอาหาร แล้วก็เรื่องของที่เราเรียกว่า accountability นะครับ S นี่มาจาก sanitation accountability แล้วก็ network นะครับตรงนี้ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกันนะฮะในเรื่องของตั้งแต่ผู้ค้านะครับนะที่จะมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค แล้วก็ในเรื่องของสุขาภิบาล แล้วก็เรื่องการทำงานร่วมกันในเพื่อภาคีตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ แล้วก็องค์การปกครองท้องถิ่น รวมทั้งกระทรวงต่างๆ ที่มีส่วน ที่จะมาร่วมกันนะตรงนี้ก็เลยเป็นนโยบายนะครับเพื่อสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับเศรษฐกิจนะครับจะทำให้มีการ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็มาใช้เงินในการที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการบริโภคนะครับการท่องเที่ยวนะยิ่งอยู่เป็นเวลานานเนี่ยเศรษฐกิจนะครับก็จะทำให้ จังหวัดนั้นนะครับแล้วก็ผู้คนในจังหวัดเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นที่รู้จักของต่างประเทศนะฮะอย่างที่เรามาเนี่ยก็พอมีการมอบป้ายแซนแล้วก็แนะนำในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับนะเขาก็จะสามารถที่จะเอาไปโชว์นะครับหรือทำในส่วนของ YouTube หรืออะไรต่างๆนะฮะให้ขยายไปนะครับแล้วก็ เป็นการมั่นใจว่า ถึงแม้จะเป็นสตรีทฟู้ดแต่ว่าก็มีคุณภาพของอาหารที่ดีมีสุขภาพนะครับที่ดีนะครับแล้วก็มีลักษณะของสุขาภิบาลทานแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจในการบริโภคนะครับตรงนี้ เป้าหมายเป็นทั่วประเทศนะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วป้ายแซนเนี่ยนะครับเป็นป้ายที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้นี่แสดงว่าหนึ่งสุขาภิบาลอาหารได้สองถูกกฎหมายนะครับเพราะว่าการที่จะได้ป้ายแซนเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากท้องถิ่นนะครับนะอันนี้เนี่ยครับแล้วถ้าเห็นป้ายนี้เนี่ยนอกจาก ก็ก่อนที่ท้องถิ่นจะออกป้ายแซนให้ได้เนี่ยก็ต้องมีการดูนะครับร่วมกับทางนายแพทย์สาธารณสุขนะครับหรือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยร่วมกันนะครับว่าอันนี้ได้ถูกสุขลักษณะได้มาตรฐานนะครับแล้วก็มาต้องมาขออนุญาตทาง ท้องถิ่นก็ต้องถึงจะออกอนุญาตให้การอนุญาตให้นี่ก็คือป้ายแซนอันนี้นะครับนั่นหมายถึงว่า จะต้องถูกทั้งสุขลักษณะแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำให้มั่นใจคือจริงๆมันก็ต้องเป็นทั่วประเทศเพราะอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งเป็นตามพรบสาธารณสุขสามสิบห้านะครับนะแต่ว่าเราเน้นที่เมืองหรือจังหวัดที่ท่องเที่ยวก่อนเพื่อให้เป็นที่รู้จักนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าทางต่างชาติจะไปจังหวัดไหนนะครับนะเห็นป้ายแซนก็มั่นใจได้นะครับในเรื่องของการบริโภคครับผมในส่วนของภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดแรกที่ทำจาก local สู่ global นะครับนะตรงนี้นะครับนะเนื่องจากว่าเราเป็น ภูเก็ตเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมเรื่องของอาหารการกินนี่หลากหลายมากที่ท่านรองนายกเทศมนตรีกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้บอกว่ามีชื่อเยอะมากจนกระทั่ง หลากหลายนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์นะครับของจังหวัดภูเก็ตก็เลยเป็นเป้าหมายแรกนะครับที่ที่เรามาเปิดตัวในตรงจุดนี้ครับผม